ขอเสียงเชียร์กับเจ็ดผู้เข้ารอบของเราด้วยค่ะ แม่บางคนก็มาในธีมของ ผีเกาหลีมาแบบว่าวันนี้เกิดฟรุ้งฟริ้งบางคนก็มาในผีเสื้อสาวนะคะบางคนก็มาแบบว่าโอ้โหมี acting และท่าทางด้วยดิฉันชอบตรงนี้ love ตรงนี้เลยก่อนอื่นนะคะวันนี้เราต้องบอกเกณฑ์การให้คะแนนสักนิดนึงว่าเดี๋ยวเราจะมีเกณฑ์การให้คะแนนดังนี้ความสวยงาม10คะแนนค่ะความคิดสร้างสรรค์10คะแนนการ present ชุด10คะแนนนะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นเดี๋ยวจะมีคณะกรรมการของเราทั้ง7ท่านนะคะซึ่งได้แก่3ท่านแรกขอเสียงปรบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีจากกรุงศรีด้วยค่ะ จะมาร่วมเป็นคณะกรรมการของเราในรอบนี้นะคะแล้วก็แน่นอน4ท่านของเรานั่นก็คือ4จอมปีศาจนั่นเองด้วยมา พร้อมกันไหมคะกระจายตัวกันนิดนึงค่ะพี่คะเราต้องอยู่กันคนละโลงค่ะวันนี้ เอาขยายอะไรสักหน่อย แม่ไม่รู้จะเลือกใครก่อนดีเลยแทงตาแทงใจแทงหัวอกทะลุลำไส้ติ่งเลยทีเดียวนะคะมาเริ่มจากคนแรกกันก่อนดีกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ ผีส้มของเราเนี่ย เป็นธีมอะไรคะ
เป็นผีแดนเซอร์ค่ะ
ผีแดนเซอร์ อะไรทำไมคุณ เดี๋ยว Hello คือผีแดนเซอร์เขาบอกว่าผีแดนเซอร์เขาบอกว่าเขาไม่ได้มาเพียงแค่ชุดเท่านั้น ยังมีการซ้อมลีลาและท่าทางกว่า3 เดือนนะคะแล้ววันนี้จะมาโชว์กันที่นี่ตอนนี้คณะกรรมการของเราพร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วอีก4หนุ่มของเราโอเค4จอมปีศาจของเรามาเป็นที่เรียบร้อย ขอเสียงปรบมือกับ4จอมปีศาจคณะกรรมการของเราอีก4ท่านด้วยค่ะ มา ท่านแรกเชิญด้านหน้าเลยค่ะ แนะนำอายุนะคะเบอร์โทรศัพท์บ้านนะคะแล้วก็หมายเลขบ้าน หลังสุดท้ายที่อยู่นะคะเรียนโรงเรียนอะไรมัธยมอะไรแล้วก็มหาลัยอะไรยากไปใช่ไหมคะเอาสั้นๆละกันชุดในชุดวันนี้มาในธีมอะไรและขอท่าไฮไลท์ที่ให้ทุกคนจดจำด้วยค่ะ
เป็นผีแดนเซอร์นะคะ
ค่ะ มีท่าไหมคะ
ถูกข่มขืนนะคะ
ว้าย เดี๋ยวนะคะคือคุณข่มขืนเขาแล้วพลาดโดนเขาเตะมาแล้วสลบใช่ไหมคะไม่ใช่ใช่ไหมคือเราโดนข่มขืนถูกต้องไหมคะอ๋อเราโดนข่มขืนโอเคมีสักนิดนึงผีแดนเซอร์บอกว่าถ้าเป็นผีแดนเซอร์จะการันตีต้องมีท่าด้วย โอ้ เพลงมาสักนิดนึงได้ไหมคะ ขอเพลงสักนิดนึงค่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โห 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 ว้าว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  นี่น่าจะเป็นท่าสุดท้ายก่อนตายนะคะ น่าจะเป็นท่าสุดท้ายของเขา อ้าวต่อมาท่านที่สองเลยค่ะเสียงเชียร์กันท่านที่สองของเราด้วยค่ะ โอ้โห นี่ดูจากทรงแล้วต้องเป็นเสือสาวขยี้ใจหนุ่มๆนะคะต้องมีใครสักคนได้ตายคาอกแน่ๆเชิญด้านหน้าเลยค่ะแนะนำชื่อสักนิดนึงค่ะ
ชื่อบุ๋มค่ะ
พี่บุ๋มคะ วันนี้พี่บุ๋มของเรามาในธีมอะไรคะ
ทีมเป็นสาวกเดคูล่าก็เลย
สาวกแดคิรานะคะก็คือว่าวันนี้จะให้แดคิราด้าน โซ่นะคะ
เป็นคนป้อนเลือดให้กับเดคูล่า
โอ้ คือไม่ถามสุขภาพแดคิราสักคำว่าอยากกินหรือเปล่าแต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอจะเอาคอนั้นไซยัดเข้าปากแดคิราอีกทีด้วยนะจ๊ะมีแบบว่าฝากท่าทางให้ทุกคนจดจำหน่อยได้ไหมคะ มองแล้วไซ ไม่ใช่เหมือนจะกินเลือดแดคิราคล้ายกระสือตอนหิวข้าวนะคะประมาณนั้นนะคะเสียงเชียร์กันท่านที่สอง ต่อมาท่านที่สามของเราเลยค่ะ มาเลยค่ะ วันนี้มาในธีมอะไรคะ แม่มด กินลาบมาหรือเปล่าโอ้ ดูได้พอสมควรนะคะแม่มดค่ะแม่มดวันนี้ได้ธีมมาขนาดนี้ อยากฝากอะไรกับแฟนๆของเราหน่อยไหมคะอยากขอกำลังใจกำลังเชียร์สักนิดนึงแล้วกันค่ะ
ช่วยเคลียร์กระดูกนะคะ พูดไม่ค่อยเก่ง
แต่รักหมดใจอะเสียงเชียร์ด้วย ขอบพระคุณค่ะต่อมาเลยค่ะท่านที่สี่ของเราค่ะ แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะผีขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่เพ็ญศรีค่ะ
แม่พิมพ์ศรีสวัสดีค่ะ
มาในทีมธรรมะค่ะ ร้อยร้อยค่ะ
ถึงว่าเจนสัมผัสได้ถึงออร่าบางอย่างเจนเหมือนเป็นมารนะคะเจนดูข้างๆที่เจนเหมือนเป็นมารอย่างบอกไม่ถูกมาในธีมธรรมะ แม่มาปราบใครคะแม่ วันนี้แม่มาปราบใครคะแม่ มาในธีมธรรมะแต่งออกมาแบบนี้สิ่งที่หนูได้ตอนนี้หนูไม่ได้ธรรมะหนูได้กลิ่นแป้งจากแม่เนี่ยแหละค่ะแม่ค่อนข้างใช้แป้งหลายตลับพอสมควรนะคะเอาสักนิดนึงฝากขอกองเสียงเชียร์จากแล้วก็คะแนนจากคณะกรรมการหน่อยค่ะแม่คะ
อ๋อไม่ต้องเชียร์แล้วค่ะให้น้องๆไปเลยอะค่ะ
โอ้ แม่เขาบอกแล้วเขาทำมาทั้งภายนอกและจิตใจด้วยนะจ๊ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่ด้วยค่ะ
ใช่ธรรมะ
ต่อมาเลยค่ะโอ้โห เร็ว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  แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ชื่อนุ้ยค่ะ
วันนี้มาในติ๊กเดี๋ยวเขายังไม่ทันตอบด้านล่างตอบไม่ไแนวแอบแอบแอบมีแบบว่าเสริมให้ด้วย
เอา แม่ จะโดด
วันนี้มาแนวไหนคะ
เป็นซอมบี้เจ้าสาว
ซอมบี้เจ้าสาวด้วย
ค่ะเจ้าบ่าวก็แถวเนี้ยแหละค่ะ หาตั้งนานแล้ว
วันนี้ก็เลยออกมาแบบแบ๊วๆแบบนี้นะคะแต่ก็ยังมีเลือดจางๆปากนี่สีอะไรอะ <laughs> คือดิฉันเป็นความสงสัยส่วนตัว ขอเสียงเชียร์ด้วยค่ะ อุ้ย ตัวต่อมานี่ไม่กล้าสนทนากับเขาเลยทีเดียวมาเลยค่ะโอ้พระคุณ โอ้พระคุณโอ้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  ดิฉันก็กลัวเขาไปด้วย คุณจะอุ้ยนั่นฟันเหรอคะน่ะนะคะกินข้าวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะฟันก่อนตายแปลงด้วยนะคะโอ้โหแหมเหลืองซากเลยทีเดียวเอาสักนิดนึงวันนี้น่ากลัวขนาดนี้มาในธีมอะไรจ๊ะ
The Walking Dead ฮะ
The Walking Dead
แต่จะเปลี่ยนมาเป็น The Walking Dead ได้ไหม
เดี๋ยวคือสิ่งแรกเลยเนี่ยจุดสนใจของดิฉันเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงใบหน้าการแต่งผีเลยฟันมาก่อนเลยค่ะฟันนี่เด่นมากฟันเป็นตะงานขอคะแนนคณะกรรมการหน่อยเร็วอ่ะ
คะแนนไม่ขอไลน์ได้ไหมคะ
คะแนนไม่ขอไลน์ได้ไหมคะนะคะเดี๋ยวนี้ผีของเราเริ่มหื่นขึ้นเรื่อยๆขอเสียงเชียร์กับติ๊งน้องของเราด้วยจ้า โอเคต่อมาค่ะสุดท้ายของเรามาเลย อุ้ย ไม่ทราบว่านี่จะเป็นผีเกาหลีหรือผีญี่ปุ่นดีนะคะน่ารักมากแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ชื่อน้องแบมค่ะ มาใน แม่มดเด็กอะค่ะ
แม่มดเด็กใช่ไหมคะอุ้ยน้องแบมน่ารักมากเลยขนาดน้องแบมเป็นผีน้องแบมยังเป็นแบบนี้ถ้าน้องแบมเห็นพี่แต่งหน้าลบหน้าออกนะน่ากลัวกว่านี้ <laughs> วันนี้น้องแบมมาเป็นธีมผีใช่ไหมคะธีมแม่มดถ้าน้องแบมหลอกคนได้หนึ่งท่าน้องแบมจะหลอกท่าไหนลูก ว้าว อันนี้หลอกแล้วเหรอลูกแหมหน้าธรรมดาพี่ยังน่ากลัวกว่าหนูหลอกอีกขอเสียงเชียร์น้องแบมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะเชิญน้องแบมเข้าที่เลยค่ะเอาล่ะทีมงานเขาบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วไหนๆก็ขึ้นมากันแล้ว7 คน 7 ท่านด้วยการ present ชุดไปเป็นที่เรียบร้อยว่ามาจากไหนอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีเพลงหนึ่งเพลงให้ทั้ง7ท่านเต้นท่าของตัวเองนะคะจะเป็นท่าไหนถ้าผีแดนเซอร์ก็เต้นไปถ้าผี Walking Dead จะดีดขาคู่ก็ได้หรือว่าจะเป็นท่าบาร์บี้จากซอมบี้ก็เต้นไปเรียกร้องคณะกรรมการให้เต็มที่มีท่าไหนพร้อมเดี๋ยวเราจะมาเต้นเอาสุดๆนะเอาสุดๆตอนนี้ขอเสียงเชียร์หน่อยได้ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเพลงมาเลยจ้า ขอออกมาโซโล่ข้างล่างทีละคนเลยค่ะ ทีละคนเลย ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งเจ็ดท่านของเราด้วยค่ะ แหม่เรียบร้อยกันไปแล้ว เดี๋ยวเราให้ทั้งเจ็ดท่านของเราไปพักด้านล่างกันก่อนในช่วงรอคะแนน ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งเจ็ดท่านด้วยค่ะ